บายดี สบายดี FC บ่าวแสงทุกผู้ทุกคน สบายดีตอนเที่ยงๆ เด้อพี่น้อง มื้อนี้กำลังทอด
เจียวกระเทียม
เจียวกระเทียมพี่น้อง เฮ็ดเตี๋ยวพี่น้องมื้อนี้ วัตถุดิบ พี่น้อง หมึกใหญ่ ลูกชิ้น กำลังเฮ็ด เดี๋ยวน้องวันใหม่สิออกมาพี่น้องมื้อนี้ เจียวกระเทียมหอมๆ เนาะ สมุนกะหลายพี่น้อง เอาไปซั่นนั่น เดือดแล้วนะ เตรียมการพี่น้อง ก่อนอื่นก็ใส่ แน่
ตก
ตกซ้ำพี่น้อง
ตก
มีสองก้อน ใส่อีหยังเกาะ
คะนอ
คะนอซุปก้อนพี่น้อง นอซุปก้อน คะนอก้อน จุ่มลงไป นี่ก็เจียวกระเทียมหอมๆ พี่น้อง กระเทียมเฮ็ดเตี๋ยวมื้อนี้
ไปปิดนะแช่ ปิดซะก่อน ปิดน้ำให้กูแน่
น้องวันใหม่มาแล้วพี่น้อง วันใหม่ เฮ็ดหยัง สบายดีพ่อแม่พี่น้องดู
สบายดีป้าลุง
พ่อแม่พี่น้อง
มาหยัง หือ
มากินปลาหมึก
มากินปลาหมึก เฮ้ย
เหยียบหมานะเฮ้ย
เว้าดีๆ
เหยียบหมาเด้อ
มึงแน่หมาห่มน้ำก้น
เอาให้แซงถ่ายคลิปไว้ แต่เราบ่ได้กินได้ เว้าบ่เป็น ยืนดีๆ เว้า
พี่ พี่มาพี่ มาพี่ มาเบิ่งแม่แพงเฮ็ดหยังนี่
หมาหลายพี่น้อง
บอกนะแม่
มากินปลาหมึก
ดีใจบ่ ดีใจแฮง โดย
ปลาหมึกพี่น้อง ตัวบักใหญ่
เว้านะแม่
อ้าย ผีมาหน่อย
หมาน้อย หมาน้อยหลายพี่น้องเอ้ย กำลังซอยปลาหมึกพี่น้อง ตัวบักใหญ่ปลาหมึก
เว้านะแม่
ปลาหมึก
เว้าได้นะ เว้า
สบายดี
นี่ น้ำกำลังฟดรวยๆ เตรียม
ไปซื้ออยู่ไส ปากซองพวก
ร้านบักโคกที่อึดอยากแล้ว
กำลังเฮ็ดกินพี่น้อง
ลวกใส่
สองอ้ายน้องกำลังเฮ็ดกินพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ซอยปลาหมึก
สบายดี
เฮ็ดปลาหมึก
กำลังซอย
กำลังสิเฮ็ดกินปลาหมึก คือแล้วแท้เนาะ เนื้อมันบ่นะเนาะ
อันนี้เป็นเอื้อยกับน้องพี่น้อง
ผู้นี้เป็นเอื้อย แม่ใหญ่ของวันใหม่เป็นเอื้อย ยายอ้วนเป็นน้องเนาะพี่น้อง
ชื่อกะคล้องๆ พี่น้องเอ้ย ชื่อเอื้อยน้องเพิ่นก็ได้ สานา นงนวย สวยรวยหลังแดง สานา นงนวย สวยรวยหลังแดง โอ้ พี่น้องเอ้ย หลาย
เอาซอยใส่นี่แล้วว่าใส่กระซ้ำนี่เนาะ เนาะ
ซอยใส่หั่นแล้วของสิลวก
กำลังเฮ็ดกินพี่น้อง
เอาแป้งให้เบิ่งนะ
บ่มีเงิน ฮะ
กระเทียม
เงินนะใช้แม่บ่มีเงินเดี๋ยวถ้าว่าอันนั้นซื้อมาอาจีหายเว้นนี่ก็ซื้อมาเกี่ยงหายได้บ้าน
เท่เหรอจ๊ะ ใช้รถถีบคือบ่ขี่มา
ขี่ลงวัด ไปซุ่มน้ำแม่
ขี่บ่เร็ว
ขี่บ่เร็ว
รถถีบขี่บ่เร็วพี่น้องเอ้ยมันช่องขาดจึก
<laughs> ขี่บ่เร็วหรือว่าขี่บ่เป็นวันใหม่
เป็นแหละขี่ไวไวแล้ว
นักจน
โ
โซ่รถก็จนขาดพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิขี่ออกมา เพราะว่ายามมื้อแลงขี่ออกมาให้ ขี่ออกมาลงห้วย ขี่จูงขึ้นมาแล้วก็ขี่มาเลย เด้อ
ซอยเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวเอามาลวกก่อน น้ำลวก ถ่ายเบื้องต้นเห็นแล้วพี่น้อง ปลาหมึกกะแช่ตู้เย็นไว้เฮิงเนาะ เบิ่งของสดกะสิเป็นแนวนี้แหละ
เว้านะแม่ พ่อแม่พี่น้อง
เจ้าเห็นยัง ต้องสลาว ผักกะซ้ำหนึ่งพี่น้อง ผักบุ้ง เตี๋ยว กำลังสิลวกเตี๋ยว
เด้อ หอมเด้อ เอามาอีกบ่หอมบัว มันพอ เดี๋ยว เอาอีกบ่
บัว อีกก็ได้
ลวกเนาะ
บ่ได้เฮ็ดแจ่วปลาหมึกบ่
แล้ว
ลวกเตี๋ยว กำลังลวก ปลาหมึก ลูกชิ้น ผักบุ้งลวกใส่กันเลยพี่น้อง ทางหน้าเนี่ย ทางพี้เฮ็ดกิน ทางหน้าร้องเพลงให้กันฟังเลยพี่น้อง บ่แพงกับน้องวันใหม่
ทางนี้ลวกเตี๋ยว ทางนั้นร้องเพลง
เตี๋ยวทางนี้ สุกแล้วพี่น้อง ปูอีกกะซาม
ทางมึงเบิ่งดูผักหอมป่า มึงจำที่ซอยใส่ตอนแกงแล้วมันเฮ็ดนะ เขาสิเฮ็ดหอม
บอกว่าเราสิออกมาเลยมื้อเช้า เห็นเพิ่นบ่ให้เราออกมา
พี่น้อง สำเร็จ ยังบ่ทันใส่น้ำเนาะ
ลวกแล้ว
ปลาหมึกหลาย
หมอวันนาว่าเอามาให้กิน
วันนา
คันมันเหลือว่ะ
คันมันเหลือ มันใช่บ่เหลือพี่น้อง <laughs> บ่าวแสงเป็นอัน 12 หัวหิน
<laughs>
โอ้ย เฮ็ดกินเองมื้อนี้พี่น้อง บ่ได้ค่อยไปซื้อฮ้านดอกเนาะ มีเชฟ ตัวที่สองกำลังสิสุกพี่น้อง ถ้วยที่สองตัวนี้
มีพี่โต๊ดจะบอก
เออ โต๊ดก็ไปเลย
เออ บักจองก็ไปได้อยู่โต๊ดนะ
เออ ใช้ซอยเงินเนาะ ไปเอาเมี้ยนนะ ใช้จังว่าบ่เห็นมาเฮาเมี้ยนนะ บ่นอนนุ่งแสง
นี่พี่น้อง ตั้งสาย เต็มชามแล้วพี่น้องเอ้ย
ทำนี่บ่ ทำนี่บ่
โอ้ย มันก็จะแม่นสะอาดเบิ่งแน่ ได้ว่าคนบ่เคยเฮ็ด กูตึงยอม
ห่วย บ่เคย
อย่าเฮ็ดแนวนั้น ซอยคือหอมสิใส่แกงนี่ โอ้ย
พอเลยทำ กูสิเอาก่อน
ผู้เฮ็ดบ่เป็นกับผู้เฮ็ดเป็นพี่น้อง
ซอยส่ำหอม ฮู้จักอยู่บ่
พอบ่
ตั้งสายพี่น้อง
พอบ่
พอ พอ
เบิ่งล้างลูกหลาล้างหัวเข่าพะละลง เออ เฮ็ดได้คือจังพะละพอ
เฮ็ดหยัง ฮะ มาถ่ากิน
ไอ้แจง
หืม
นี่
เป็นหยัง เป็นหยัง
จะเบิ่งนี่
เป็นหยัง มือกุด มือกุด อุ้ย มือกุดแล้ว เอ้ย ไห้ยังไม่ไห้ บ่ไห้เนาะ
แมวขูดไปแล้วนะ
แมวขูดบ่
แมวขูดบันได ตอนหยอกแมวนะ ถ้ายาฆ่าเชื้อเลยเด้ ไม่ใช่เบิ่ง
หิวเลยแหละบ่าวแสงกันเนาะ เป็นตาแซ่บพี่น้อง ยังบ่ทันใส่น้ำเนาะ โอ้ ยังบ่ทันปรุง
โทรศัพท์ถามอยู่ในเฮือน
มีแต่ปลาหมึก ชามหนึ่งเลยพี่น้อง
บ่ฮู้ว่าจักคน สี่ห้าหกคนบรรจุได้ส่ำใดนี่
ห้าหกคน มีแต่ผู้กระเพาะใหญ่ๆ พี่น้อง
น้องวันน้อยแฮงกระเพาะใหญ่
เท่าพามอันนั้นนะ <laughs> พามน้อยพี่น้องเอ้ย
แย่
กำลังปรุงพี่น้อง นี่พี่น้องของบ่าวแสง ปลาบึกใหญ่ๆ กินอยู่คนละแจพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> ผู้หนึ่งอยู่พุ้น ผู้หนึ่งอยู่พี้พี่น้อง <laughs> น้องคนใหม่อยู่พุ้น
เตียงไฮ่เตียงนาเนาะพี่น้อง
กินหม่องไผหม่องมันเลยพี่น้อง บ่ได้กินนำกันซ้ำ น้องวันใหม่
โดย
แซ่บบ่ แซ่บแฮงบ่
โดย
เบิด
แซ่บแฮง
บ่กินเผ็ดพี่น้องเอ้ย ของ
บ่เคี่ยวกระดูก
มาฮอดนี้บ่าวแสงก็สิขอจบคลิปเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแสงแหน่เด้อ สบายดี สบายดี
สบายดี สบายดี แซ่บบ่